Higanbana is in full bloom.
มาแล้วครับผมวันนี้เราจะมารีวิว skin ใหม่นะครับผมของฮานาบินั่นเองนะครับ โอเค ทีมของเราก็ค่อนข้างดีเลยนะ เรามีเซเบอร์ล้วงด้วย มีชูด้วยนะครับผมแล้วก็มีนาน่าอะไรเงี้ยโอเคแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาอยู่ในเกมกันก่อนนะครับผมตอนนี้อาจจะหนักใจนิดนึงเพราะเรามีมาติสที่ว่าอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามนะครับผมแล้วก็มีเอ่อเราต้องเจอกับตัวไอริเทล ตัวนี้เป็นสาย cri นะครับผมก็เล่นสาย cri เหมือนกันนะครับผมจะเล่นง่ายมากเลยนะครับ เอาจริงๆ เล่นสาย cri มาเล่นง่ายเออตามนั้นแหละ <laughs> เดี๋ยวจะไปหลบก่อนครับผมหลบนี้ อ้าวอ้าวอ้าวเห็นไหมนะไม่เห็นหรอมั้งเห็นอยู่หรอ อาจจะได้อยู่มั้ง อ่ารอดูนะครับผมรอดู โอเคเดี๋ยวเขาเคลียร์ creep ตรงนี้ก่อนแป๊บนึงแล้วเราก็ เข้าไปเก็บ creep ที่เหลือนะครับผมจะเข้าป้อมเรานะฮะ กด skill หนึ่งนะครับผม ยิงไปก่อนโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้าวจังเลยอ่ะไอรีเทลกับ ไอไทเกียวอ่ะเออห้าวจังวะ ใจเย็นนะครับใจเย็นนะ โอ้เห็นเห็นเห็น skin ใหม่ไม่ได้นี่จะดันให้จบเลยไง อืมมานะครับผมตัวนี้เป็นตัวที่แบบถ้าเรายืน position ดีนะครับยังไงก็ได้อ้าวชิบหายแล้ว <laughs> ตายโอ้โห เซเบอร์เราแบบเล่นแล้ว อืม อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆไปนะครับ อย่างนี้เราพยายามกอดป้อมเรื่อยๆนะผมรู้ว่ามันเล่นยากนิดนึงเพราะว่าเราไม่มีเอ่อ support ที่จะมาช่วยเราตรงนี้ support ของเรานะครับผมจะไปช่วยทางเอ่อ นู่นข้างบนโดนบวกกันบ่อย ของเรายืนกอดป้อมแล้วก็ยิงเคลียร์ creep เคลียร์อะไรสบาย ก็แค่ไม่โดนบวกแบบดันเข้าป้อมอย่างเงี้ย เนี่ยฮะ ไอรีเทลอย่างห้าวอ่ะเฮ้ย เฮ้ย อู้ดูดิเพื่อนเข้ามาเอาครับผม โอ้มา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 จอห์นสันจอห์นสันทรานส์ฟอร์เมอร์ออ t ติมัส กด skill หนึ่งครับผมยิงเลยครับรัวๆรัวๆครับรัวๆตายไหมไม่ตายวิ่งหนีมันมันเปิด sprint นะผมเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามนะผมไอรีเทลเอา sprint มานะผมกดแล้ววิ่งโคตรเร็วเลย นะนะนะดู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 เอ้ย <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้ว ดูดิเพื่อนได้ไหมไม่ได้โอ้มันหนีแล้ว โอเคเราเคลียร์ป้อมต่อครับ คือถ้าถ้าตีตีป้อมตรงหลอดหลอดสีเหลืองๆเนี่ยมันได้เงินนะ ก็พยายามตีหน่อยนะบางคนเขาไม่ค่อยสนใจนะปล่อยให้ creep เข้าอย่างเดียวไม่ตี ได้เงินดีนะผมดูดิ stack เงินขึ้นนะ stack เงินขึ้นร้อยหกสิบร้อยห้าสิบอะไรนะขึ้นเรื่อยๆ อ่าเคลียร์ไปครับผม เราพยายามเคลียร์ creep เรื่อยๆ skill หนึ่งของตัวฮานาบินะต้องอธิบายไว้ก่อนนะครับว่ามันจะทำโล่สร้างโล่ขึ้นมานะครับผมจะมีเกราะเพิ่มเกราะเพิ่มโล่นั่นแหละ ป้อมตัว ถือว่าดีเลยนะ แล้วมันจะให้ความเร็วโจมตีด้วยนะครับ
One of my go-tos.
เมื่อเราทำความเสียหายต่อฮีโร่นะมันจะไปบวกไปบวกให้โล่เราแบบ มีแต้มมี point ที่มากขึ้นนะครับ
Does he see the same moon that I see?
skill สองนะครับผม โยนไปแล้วมันจะชิ่งเห็นไหมมันจะชิ่งแบบว่าโดนทุกตัวที่อยู่ในบริเวณที่ใกล้กันนะครับ อ่าอย่างเงี้ย แบบว่ายังไงล่ะแล้วตัวที่โดนติด slow ด้วยประมาณนี้นะครับ ติด slow ไม่พอนะคือมันทำให้ stack ขึ้นบนหัวศัตรูนะครับโอ้ยเข้า ดันไอ้ดันดันเร็วเอาดันดันดันเข้ามาเอาเอา ห้าวจัด เมื่อ stack ขึ้นหัวศัตรูนะพูดต่อพูดต่อ นะมันจะทำให้เรานี่โจมตีธรรมดาแรงขึ้นนะครับ ดังนั้น skill สองเนี่ยจำเป็นมากเวลาเข้า fight กับ skill หนึ่งกดโล่ครับผม ยิ่งโดนศัตรูมาก เยอะเท่าไหร่ damage โดนเยอะเท่าไหร่โล่เรายิ่งเยอะมากขึ้นมากขึ้นดูที่หลอดขาวตรงเลือดนะครับ และ spell ที่ผมเอามาเป็น spell เพิ่มโล่ ซึ่งตอนนี้กำลังติด meta แบบว่าคนชอบมากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อเข้าเหรอเข้าเหรอเข้าเหรอโยนตายไหมอ้าตายเฉยว่ะ
Disappeared like a ripple.
ตอนแรกคิดว่าจะไม่ตายแล้วนะเนี่ยเพราะว่ามันแบบ เออมันก็ น่าจะหนีได้หรือเปล่า
No time for sightseeing.
<laughs> สปินสปินน่าจะหมดอืมสปินน่าจะหมด โดนชิ่งโดนชิ่ง แล้วก็ผมออกเป็นดาบวินทเกอร์นะครับผมก็จะมี มีความเร็วเคลื่อนที่แล้วก็มีความเร็วโจมตีเยอะมากนะครับแล้วก็มีอัตรา critical สิบเปอร์เซ็นต์ อุ้ยข้างบนตีกันยับเลย <laughs> ยับมากอ่ะข้างบนแบบโดนลุมอ่ะเออ โอเคครับเช็คเช็คเช็คพุ่มเช็คพุ่ม skill สองใช้เช็คพุ่มได้นะครับผมถ้ามัน เกิด damage ขึ้นหรือเกิดอะไรขึ้นมันจะรู้เลยนะครับ
The night gives the best
ก็พยายามยิงๆครับถือว่าไกลนะ skill สองถือว่าไกลนะครับผมส่วน ultimate skill นะครับผมจะเป็นการล็อกศัตรูนะอันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่แต่ว่ามันล็อกศัตรูแน่นอน นี่ครับล็อกนี้ครับผมถ้าศัตรูอยู่ใกล้กันก็โดนล็อกนี้เลยครับผมโอ้โหยิงชิ่งไป เมื่อกี้ยิงไทเกียวแล้วมันก็ไปโดนไอริเทลไอริเทลก็รับ damage ไปด้วยตายเลยครับผมยิ่งบางๆอยู่ นะ คือยิ่งอยู่เยอะเรายิ่งได้เปรียบนะครับสำหรับตัวฮานาบิ ยิ่งมาเยอะโหชิ่งกันยับเลยครับผมตัวไหนเลือดน้อยก็ตายก่อนนะผม เลือดเยอะก็แบบว่าเป็นตัว ต่อ damage ให้เรา <laughs> ไทเกียวโอ้กันบ้าน ขอบ้านนะไทเกียวขอป้อมนะ จะพุ่งเหรอรู้ทัน ถ้าไทเกียวพุ่งใส่เรานะครับผมกด skill หนึ่งเลยครับมันจะช่วยล้างสถานะด้วยโอ้โหเฮ้ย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 ลุมลุมว่ะลุมว่ะลุมว่ะโอ้โห ulti ulti ไทเกียวเอ้ยเกือบโอ้โหโดนล็อกนี่ไม่ได้ไอ้ไอ้ไอ้ตายไหมโอ้ย ตายว่ะเอ้ยแต่ว่าได้ว่ะเฮ้ยได้ว่ะ <laughs> ได้ โอ้สุดยอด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  โอ้โห เกือบไม่ได้เมื่อกี้ก็ถือว่าได้กินไปสองตัวทีเดียวเลยนะครับ ไคเกียวอะไรเงี้ยแบบดันเข้ามาดันเข้ามาแบบ เกือบแล้ว โอเครีบไปครับไปช่วยเพื่อนครับตรงกลางครับผม ช่วยเพื่อนล็อกเลยครับปั๊บปั๊บปั๊บยิงต่อมาติดตาย มาติดอย่างห้าว บอกเลย ถ้าคิดจะเอานะครับผมเพราะว่ามีจอห์นสันแล้วก็มีตัวขัดจังหวะด้วยเอ้แต่ว่าเออมาติดมันขัดจังหวะไม่ได้เนาะ เอออย่างว่ามันจะมี skill ลำลำดาบมันอะโช้งช้างเช้งช้างอะไรเงี้ยเออนั่นแหละ ไอ้ stun ก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ถือโคตรดีเป็นตัวละครที่ดูขี้โกงเลยนะเฮ้ย อาร์ลอต มีอาร์ลอตครับผม ก็ระวังระวังเลยนะอาร์ลอตนี่เอาแล้วเอาแล้วเพื่อนเข้าเข้าสิครับผม skill สองเข้าไปทำ damage เพิ่มขึ้นนะโจมตีธรรมดาอ่ะยิงยิงรัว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 ไปรัวไปโอ้ยเฮ้ยมาเยอะอย่างเลยวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินเกินเกินไปแล้วเกินไปแล้วเกินไปแล้ว เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้แบบถาโถมถาโถม รับไม่ไหวเหมือนกัน <laughs> โอเคเมื่อกี้มีโอ้โหเฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ บวกจัดเลยอ่ะบวกจัดเลยอ่ะ skill หนึ่ง ข้อดีของ skill หนึ่งอันนี้ขอพูดอีกทีหนึ่งนะเพราะว่า skill หนึ่งเนี่ยผมว่ามันดีมากๆเลยนะเวลาแบบไปตีหลอดเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้าดิอย่าเข้าดิใจเย็นใจเย็นโอ้โห skill หนึ่งกดเลยกดเลย เข้าเข้าอีกแล้วเข้าอีกแล้วอุ้ยตายไหมอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเสียวจี๊ดเสียวจี๊ด อะไรอ่ะ <laughs> ไอเทียว โอ้เพื่อนตายเยอะเลยอ่ะ skill หนึ่งอย่างว่าแหละผมของของ skill หนึ่งของฮานาบิมันล้างซีซีนะครับผมเวลาเราตีหลอดเนี้ยมันจะยกเราขึ้นใช่ไหมเออนั่นแหละมันก็ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันก็แบบว่าเออสามารถกันกันโดนยกได้กัน stun ได้นะครับ เนี่ยข้อดีของ skill หนึ่ง นั่นเอง เหมือนเวลาแบบโดนชูเตะอะไรเงี้ยเรากด skill หนึ่งก็ไม่ค่อยโดนนะ <laughs> ก็ไม่โดนยกนะ เรายืนตีชิวๆเลยนะ โดนแค่ damage แค่นั้นแหละเอาเข้าแล้วครับเข้าแล้วครับเข้าแล้วครับผมอาร์ลอตเหรออาร์ลอตเหรอโยนโดนโดนนี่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 ไอ้ตายนี่เดียวนี่เดียวดูดอกตายดูดอกตายต่อเลยครับผมมาติดเข้ามาติดเข้าครับผมกดไป skill สองโดนแล้วโคตรเจ็บโคตรเจ็บเฮ้ยมันหนีได้ มันกด spell ใส่เอ้ยเอ้ยไอ้เทียวไอ้เทียวไอ้เทียวกันให้ ไอ้เทียวกันให้อ่ะเฮ้ย เล่นดีว่ะ เดี๋ยวปิด vision ก่อนปิด vision ก่อนนะผมตีเต่านี่ทิ้งก่อน เต่าไฟตรงข้ามอ้าวเพื่อนจะเอาจริงเหรอ ได้ครับผมงั้นพูดถึงเต่าเอ้ยพูดถึงหลอดแล้วจัดหลอดเลยดีกว่าครับผม หลอดใหญ่หลอดแป๊บซี่หลอดดูดหลอดมิรินดาหลอดแฟนต้ามาครับ <laughs> มาครับผม ปั๊บปั๊บปั๊บ กด skill หนึ่งเห็นไหมครับน่ะไม่โดนยกนะเห็นไหม skill หนึ่งไม่โดนยกปกติมันจะยกขึ้นอะไรเงี้ย โดน knock up เอาให้เพื่อนเสือกบวกกัน <laughs> ชิบหายแล้วเฮ้ยเพื่อนมึงอย่าบวกมาทางนี้ดิอ๋อ เออ skill หนึ่งเพิ่งมา ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวได้แล้วครับผมต่อแล้วครับผมนี่ดาบดำเรียบร้อยคราวนี้เผาเลือดยับเนี่ยเผาเลือดยับคราวนี้
What's next?
ตีเข้าเลือดนะครับผม ยิ่งผมสายคีด้วยไม่ต้องห่วง
Bloom!
คีแล้วตีเข้าเลือดเจ็บๆนะครับเหมือนเจาะเกราะในตัวอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยอาร์ลอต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  อาร์ลอตเหรอเอาขึ้นรถเอาชิบหายแล้วมาต่อเลยโป้งตีตีตีเฮ้ยทำไมเอ้าเฮ้ยไม่ตายมันมัน flicker เหรอวะ เฮ้ย เฮ้ยไอรีเทล ไอรีเทลตายครับผมได้อารีเทลครับผม
No one
อะไรอะเนี่ยอ้าวจ
gets to ruin my night.
อห์นสันบอก เอ็ม เอ็ม งงเอ่อขอโทษทีนะครับผมเมื่อกี้ไอก็งงเหมือนกันแต่ถามว่า น่าจะฆ่าได้แต่ว่า damage คงไม่ไม่พอเมื่อกี้อะมั้งเออนั่นแหละไม่มันไม่พอไงมันรอดได้โชคช่วยเฉยๆหรอกนะ อ่ะเดี๋ยวเอาป้อมก่อนครับได้ป้อมนี้ก่อน เออได้เงินมาแล้วครับผมร้อยกว่าบาทร้อยเจ็ดสิบอ้าวตรงนี้บวกกันยับบวกกันยับเรียบร้อยไปหนึ่งตัวครับผมมาติดตายแล้วเหลืออาร์ลอต
Ripple.
พวกนี้มันดักเก่งมากนะฝ่ายตรงข้ามนะแบบอ้อมมาดักอ้อมมาดักเก่งมากเลยแต่ว่าเพื่อนเราก็กันเก่งชิหายเลย <laughs> ดูดิโอ้โหยอมใจจอห์นสันเลยโคตรเก่ง นี่ครับผมได้ไป double kill โอเค อาร์ลอตกันดีว่ะ คือก็เล่นเล่นสุดชีวิตแล้วล่ะ มาครับผมนี่เราได้เคียวมาแล้ว อ่ามันเป็นเคียวเนาะเป็นเคียวไอ้ slow ใช่ stack slow ที่แบบโคตร เร็ว
No time for sightseeing.
นะครับตีครบห้าครั้งโคตรเร็วเลย
Feeling
มันเปิด map ว่ะเป็นรูปตาแล้ว เดี๋ยวขอแย่ง buff ฝ่ายตรงข้ามก่อนขอเวทก่อน ไอรีเทลไอรีเทล อ้าว เอาครับผมเอาแล้วครับตรงนี้ตรงนี้เฮ้ยใจเย็นมาติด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 ตายมาติดตาย มาเต็มว่ะ <laughs> มาเต็มว่ะอยากลองดูขอตอดหน่อยได้ไหม ของก็เยอะแล้วแหละ ตอดได้ไหมเฮ้ยไอเฮ้ยอารถมาว่ะ อารถมาว่ะ โดดแล้วอารถโดดแล้วโดดแล้วเหรอโดดแล้วเหรอโดดแล้วเหรอ skill สองไปโดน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 ต้องตายแล้วอารถเฮ้ยมันรอดได้ไงอะ มันมันรอดไปมุมอ๋อตายลูนอก
Our turret is under attack.
Running short on time.
มาแล้วครับผมเดี๋ยวผมจะออกของขึ้นเป็นชิ้นสุดท้ายเลยนะครับเป็นดาบม่วงดาบม่วงเป็นดาบคลิตีเร็วยิ่งติดคลิยิ่งจะแรงนะครับเนี่ยสำคัญ โอเคเดี๋ยว เรา
The night gives the best cover.
เฮ้ย เฮ้ยเวลาตีเต่าตกใจหมด
Reaping souls!
มาดิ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  อ้าวไม่อยู่อ่ะชนไม่ได้เออตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเอาแล้วเอาเลยเอาเลย skill ulti ล็อกไปเลยเอออารถตายแล้วครับผมอารถตายแล้วเลยแต่มาติด อยู่ไหนครับผมมาติด จ๋า
No one knew the mirror.
นั่นไงมาติด มาติดนี่มาติดโยนเยอะเลยโอ้โหเอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดซอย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 ตายสาม
My wrist.
triple kill ได้เป็นยังไงล่ะเฮ้ยต่อด้วยหลอดเลยครับผม มันเหลือแค่ตัวเดียวครับผม
Bloom!
เนี่ยกด skill หนึ่งเห็นไหมไม่มีโดนยก อ่า skill สองเพิ่ม damage กายภาพ damage พื้นฐาน basic ของเราเนี่ยยิงไป เพิ่มเข้าไปอีกอ่า skill สองเข้าไป เฮ้ย skill หนึ่งมาทันเออเรียบร้อยเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับส่องดูนะพยายามสอดส่องด้วยนะครับผมเราตีอยู่คนเดียวไม่รู้ใครไม่แย่งตอนไหนมาดาบม่วงมาพอดีเลย
On my way.
ดาบขี้มาแล้วอย่างนี้ลุยให้สุด เพื่อนเราแบบเล่นหน้าป้อมบ่อยมากเลย <laughs> ไม่กล้าให้เขาได้ออกเลยวะ <laughs> มา ตรงนี้เหลืออะไรครับผมเราไปเคลียร์เลนเหรอเอ้ยมันเปิด vision แล้ว เปิด vision ส่อง
Initiate retreat!
ตรงนี้นะเขามองเห็นนะครับเขาเขามองเห็น เอ่อพวกนาน่า
No time for sightseeing.
นาน่าอยู่ต้องมาอยู่มุมนี้นะเวลาเขาไปเหยียบไอ้ตรงพื้นน่ะเพื่อส่องเรา โอเคเดี๋ยวมีเอ่อตรงนี้ ของชิ้นนี้เหรอ
Move as shadow,
โอเคข้างบนมี หนึ่งเฮ้ยอารถเข้าอารถเข้าเหรอนี่ไม่โดน
act as
skill สองโอ้โหไม่แรงเลย ไม่งั้นตายแล้วมาแล้วเหรอมาติดต่อไหมมาติดต่อไหมเดินอ้อมมาแทงว่ะแทงแบบเปิดหายตัวมา จะมาดึงอย่างนั้นเหรอนี่แทงก็ต้องตายแทงก็ต้องตายนะฮะแทงก็ต้องตายนะฮะนี่เรียบร้อยฮะ
Our turret has been destroyed.
มา skill หนึ่งใกล้มาแล้ว ผมโคตรชอบ skill หนึ่งอะมา skill สองบางทีมันก็ว่าวนะ <laughs> skill หนึ่งมันก็มีแบบอ้าวเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาริเทลอาริเทลโอ้โคตรแรงเลยเมื่อกี้โอ้ โอ้หายเป็นข้อ หายเป็นข้อเอ้ยไม่ขึ้นนะเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตายตายไม่เอา โอ้เดี๋ยวตายกดเพิ่มเลือดก่อน ปั๊บกลับบ้านก่อนเนี้ยไม่ได้ไม่ได้ ถอยมาก่อนถอยมาก่อนอาริเทลโคตรแข็งเลย มันไม่ได้แข็งหรอกหมายถึงว่ามันมันแรงนะครับผมโดนยิงเพียวๆเลยอ่ะ ต้องรอแบบมีคลิปด้วยมีพวกคลิปพวกอะไรเข้าไปเราก็ยิงคลิปใส่ให้มันโดนอาริเทลก็พอติดคลิป
Face the
อ่ารถมาว่ะ อ่ารถมาว่ะเอาต่อเลยครับผมซอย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 ตาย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 นี่นี่ต่อต่อ
Disappeared like
เรียบร้อยได้สองตัวครับผมแต่ว่าไม่ได้ฆ่าว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอให้มัน ได้เปรียบก็พอตอนนี้ได้เปรียบมากๆเอ่อ
Destroyed a turret.
แป๊บนึงนะดูก่อน กลับบ้านก่อนครับกลับบ้านก่อนเพราะว่าเลือดไม่พอหรอกอย่างเงี้ย
Went too far.
มาเพิ่มเลือดเสร็จแล้วก็ลุยกันต่อเลย เพื่อนก็ยังจบบ้านไม่ได้นะครับผมต้องมี damage เราไปช่วยนะครับ ตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามเหลืออยู่ประมาณสามตัวเนาะมันตายไปสองใช่ไหมอ่ะดูก่อนจะออกเป็นของอะไรดี ผมคิดว่าผมน่าจะออกเป็นตัดเลือด
Higanbana will never wither.
ต่อไปนะผมถ้าเกิดเราไม่จบเราต้องออกตัดเลือดแล้วล่ะครับผม ก็เพิ่มความเร็วโจมตีเหมือนเดิม แต่รองเท้าก็คือเอาทิ้งเลยนะครับ ทิ้งเลยครับ เพราะว่า late game แล้ว
Feeling a bloom.
ของครบแล้ว
I find peace only in scarlet shadow at night.
ตีเต่าตีเต่า
Sorry.
จอห์นสันนี่ขยันจัง มันชนนะสิ ชนละ เฮ้ย เฮ้ย เอาจริงดิ เข้าเลยเหรอ เรียบร้อยครับผม โดนล็อกสองตัว ยิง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 ตาย เฮ้ย ไอรีเทลหนีได้ไงวะ สปินหนีเหรอ เฮ้ย ไม่ยอมอย่างเงี้ยไม่ชอบ <laughs> ไอรีเทลไม่ควรหนีได้ ไปครับผมไปลุยต่อ เฮ้ย เข้าบ้านเลย เข้าบ้านเลย
Feeling a bloom.
ล็อกไว้ล็อกไว้ ยิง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 อารถอารถอารถไม่ได้ว่ะ เอาแทงต่อดีกว่า แทงตายแล้ว ไอรีเทลมาเติม
Stay off my list next time.
ไอรีเทลเติมอ่ะ มาติดเตรียมเข้าเมื่อกี้ เกือบแล้ว
Feeling a bloom.
skill หนึ่งมาแล้ว skill หนึ่งมาต่อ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 อ่ะ skill สองต่อเลย เรียบร้อย ยิงยิงยิงรัวๆซอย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 เออ นั่นแหละ นั่นแหละ คราวนี้ยิงคลิปครับผม ทีมไว้ครับผม ทีมไว้ตายยกทีม เรียบร้อยครับ จบบ้านครับ จบบ้าน จบบ้าน เรียบร้อย เป็นไงล่ะ สวยสวย
Victory!
You're now rocking with the legendary stunt. And it ain't over until we say it's done. You know what it is. Let's go, baby.
You know I came up from nothing. If it's fun out, you know I ain't.